วันนี้พาทุกคนมาที่ย่านบางนาค่ะ เห็นป้ายด้านหลังนี้ทุกคนคงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าห้าง Mega บางนานั่นเองค่ะ เพราะวันนี้กิฟจะพาทุกคนมาชมโครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่ใหม่กริบอยู่ติดห้าง Mega บางนาเลยค่ะ ซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าให้พื้นที่ส่วนกลางมาครบครัน และหลากหลายที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ แถมยังได้ห้องพักแบบ fully furnished สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่อีกด้วย และมีหลากหลาย layout หลากหลายฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์ในราคาเบาๆเริ่มต้นที่ สองจุดสี่ ล้านบาทค่ะ วันนี้กิฟและ CONDONAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ nue Mega Plus Bangna จาก Noble Development ค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ติดถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้าช่วงประมาณกิโลเมตรที่ แปด จุดเด่นของทำเลโครงการนี้คืออยู่ติดรั้วห้าง Mega บางนาเลยค่ะ เราเดินไปอีกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร ก็ถึงประตูเข้าห้างเลยนะคะ ซึ่งที่นี่จะมีทั้งอีเกีย โฮมโปร เซ็นทรัล และโรบินสัน ทั้งกิจกรรม hangout หรือกิจกรรมพักผ่อนต่างๆ เรียกว่าตอบโจทย์ครบอยู่ในที่เดียวเลยและถ้าวันไหนเราต้องการซื้อของเยอะนะคะ อาจจะอยากขับรถเข้าห้างก็สามารถเข้าทางซอยราชวินิตบางแก้ว และเข้าทางด้านหลังห้างได้ค่ะ ขากลับก็วนออกด้านหน้านะคะ ก็สามารถวนเข้าโครงการได้เลยค่ะ และนอกจากจะอยู่ติดกับห้าง Mega บางนาแล้วเนี่ยนะคะ ในโซนนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบแล้วก็หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสบางนาตราด เซ็นทรัลบางนา เซ็นทรัลวิลเลจ มาร์เก็ตวิลเลจ รวมไปถึงสถานพยาบาลชั้นนำ และที่สำคัญยังมีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นั่นคือ Bangkok Mall นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เมื่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่แน่นอนว่าพื้นที่โซนนี้จะต้องคึกคักมากอีกแน่นอนค่ะ และนอกจากทำเลโซนนี้จะอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วนะคะ ยังสามารถไปสุวรรณภูมิได้สะดวก และยังสามารถเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองได้ง่ายมากๆ แค่ขับออกจากโครงการและตรงไปอย่างเดียวบนเส้นบางนาตราดก็เข้าสู่ตัวเมืองได้แล้วนะคะ ส่วนถ้าใครที่ต้องการใช้ทางด่วนกาญจนาภิเษกตัวโครงการจะอยู่ใกล้กับจุดกลับรถประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เราก็สามารถกลับรถขึ้นเส้นกาญจนาและขึ้นทางด่วนได้เลย ส่วนขากลับตัวโครงการก็อยู่ไม่ไกลจากจุดลงทางด่วนค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนี้นะคะเป็นโครงการคอนโด high-rise สูง สามสิบแปด ชั้น จำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ยูนิตค่ะ ซึ่งที่นี่พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ สาม ไร่ครึ่ง มีแบบห้องให้เลือกมากมายหลาย layout ขายเป็นแบบ fully furnished นะคะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ถึง หกสิบหก ตารางเมตรค่ะ ซึ่ง layout ของห้องที่นี่มีตั้งแต่สตูดิโอไปจนถึงห้อง two bedroom ค่ะ แต่ต้องบอกว่าที่นี่ขายดีมากๆนะคะ ขายไปแล้วกว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันจะยังคงมีห้องสตูดิโอและ One Bedroom ให้เราจับจองเป็นเจ้าของกันค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างคือตัวโครงการนี้เข้ามาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ที่ครบและหลากหลายมากที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาทำมาให้ถึง ห้า ชั้นกับ สามสิบแปด ฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกวัย พร้อมกับมีการอัปเดตเทคโนโลยีและฟังก์ชันใหม่ๆที่จะตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้แน่นอน ในราคาเริ่มต้น สองจุดสี่ ล้านบาทบรรยากาศของโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกิฟเข้าไปดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานคอนโดน่าอยู่ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการคอนโด high-rise สูง สามสิบแปด ชั้นที่นี่มีทั้งหมด หนึ่งพันห้า ยูนิต พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ สาม ไร่ครึ่งค่ะ ซึ่งการออกแบบสถาปัตยกรรมของโครงการนี้จะเน้นเส้นสาย spiral นะคะ ซึ่งจะนำมาใช้ทั้งในการออกแบบฟังก์ชัน และในการออกแบบตกแต่งภายในตัวอาคาร จะเป็นเหมือนการเชื่อมต่อ element ต่างๆ ให้เกิด rhythm นะคะที่แตกต่างกัน เป็นการเปรียบเสมือนการใช้ชีวิตของคนที่แตกต่างกัน แต่สามารถมาลงตัวกันได้อยู่ภายในตัวโครงการนั่นเองค่ะ สำหรับการรักษาความปลอดภัยของโครงการนี้นะคะ ที่บริเวณด้านหน้าโครงการเนี่ยเขาจะมีทางเข้าเชื่อมต่อจากถนนบางนาตราดเข้ามาเลยค่ะ ซึ่งระบบการคัดกรองโซนนี้จะมีการแบ่งช่องทางเข้าแล้วก็ทางออกนะคะ โดยลูกบ้านจะใช้เป็นตัวคีย์การ์ดซึ่งสามารถใช้เป็นระบบ Easy Pass ขับผ่านเข้าออกตัวโครงการได้เลยค่ะ ส่วนใน Visitor เนี่ยจะต้องรับบัตรแล้วก็คืนบัตรก่อนออกจากโครงการค่ะนอกจากนั้นที่นี่เขายังมีระบบเป็นตัว Face Scan นะคะ ซึ่งจะใช้ สอง จุดด้วยกันคือประตูทางเข้าบริเวณด้านหน้า และการเข้าสู่ตัวอาคาร ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยป้องกันในเรื่องของการปล่อยเช่ารายวันค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามา คุณผู้ชมก็เจอกับพื้นที่ส่วนกลางจุดแรกของตัวอาคาร นั่นคือพื้นที่ในส่วนของ Greenery and Sensory Garden นั่นเองค่ะ ซึ่งการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางชั้นหนึ่งโซนด้านนอกเขาจะมีการเชื่อมต่อตั้งแต่ส่วนด้านหน้าโครงการไปถึงข้างโครงการและยาวไปถึงด้านหลังของโครงการเลยค่ะ ซึ่งภายในพื้นที่สวนโซนแรกเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นเหมือน buffer zone หนึ่งนะคะ ที่จะช่วยกันมลภาวะในเรื่องของเสียงและฝุ่นควันไม่ให้ไปถึงตัวอาคาร ซึ่งภายในโซนนี้ก็จะมี pavilion ต่างๆ ให้ลูกบ้านได้มานั่งเล่นพักผ่อนกัน ส่วนคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ เขาจะมีเป็นตัว bike lane และ Active Trail ให้ ซึ่งตรงนี้ลูกบ้านก็สามารถมาใช้เวลากลางแจ้ง หรือออกกำลังกายได้ที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ บริเวณด้านหน้าอาคารตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะเป็นจุด drop off นะคะสำหรับรถโดยสารที่มาส่งผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถจะ drop ตรงนี้ได้แล้วก็ออกนอกอาคารไปค่ะ ส่วนลูกบ้านที่จะจอดรถก็สามารถขับตรงต่อเข้าไปด้านในตัวอาคารได้นะคะ ซึ่งที่นี่จะสามารถรองรับการจอดได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมจอดซ้อนคัน และมีการติดตั้งตัว อี วี Charger มาให้แล้ว สอง ช่องชาร์จ และยังมีการ provide ระบบไว้ให้นะคะ ในอนาคตก็สามารถติดตั้งได้เพิ่มถึง สิบ ช่องชาร์จค่ะ พอเราเข้ามาภายในตัวอาคารแล้วค่ะคุณผู้ชมเราจะเจอกับฟังก์ชันส่วนกลางโซนแรกนั่นก็คือโถงล็อบบี้นั่นเองซึ่งเขาดีไซน์ออกมาให้เป็นโถงขนาดใหญ่ฝ้าเพดานสูงและจุดแรกที่เราเข้ามาแล้วจะเจอเลยก็คือเคาน์เตอร์ตรงนี้นั่นเองค่ะช่วงนี้ถ้าเกิดใครจะเข้ามาดูห้องตัวอย่างหรือว่าจะชมส่วนกลางเนี่ยนะคะก็สามารถมาติดต่อเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายพาคุณผู้ชมเดินชมโครงการค่ะ ส่วนตกแต่งที่เป็น signature ของโครงการนี้คือตัว Super Spiral ซึ่งเราจะเห็นได้ตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยแล้วเราจะเห็นที่ชั้นส่วนกลางหลักชั้นบนนั่นเองค่ะซึ่งฟังก์ชันของตัวล็อบบี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีการจัดชุดโซฟาขนาดใหญ่ไว้ให้หลายๆมุมสามารถมานั่งพักผ่อนและใช้เป็นพื้นที่ต้อนรับแขกของเราได้ด้วยค่ะนอกจากนั้นในโซนของตัวล็อบบี้เนี่ยเขาจะมีโซน private workstation นะคะซึ่งจะมีการกั้นที่นั่งเอาไว้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เราสามารถนั่งทำงานได้แบบมีสมาธิด้วยนอกจากนั้นยังมีห้องที่เป็นโซน service ต่างๆที่เขามีการออกแบบให้ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันมากขึ้นนะคะติดกับโซนห้องนิติบุคคลจะเป็นห้องเก็บ shopping cart ซึ่งเขาจะมีรถเข็นต่างๆไว้ให้ใช้เยอะเลยทีเดียวค่ะข้างกันมีห้องน้ำรับรองแยกห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายห้องน้ำสำหรับ Disable และจะมีโซนที่เขาติดตั้งพวก vending machine ต่างๆไว้ให้ทั้งตู้เครื่องดื่มเตาบินตู้กดอาหารแบบสะดวกซื้อนะคะแล้วก็มีน้ำแร่ต่างๆด้วยและถ้าเราเดินออกไปโซนด้านหลังของตัวอาคารจะมีห้อง laundry ค่ะซึ่งเขามีการติดตั้งเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าให้สูงสุดถึงสิบเครื่องด้วยกันมีตู้สำหรับแลกเหรียญนะคะและมีโซนนั่งพักคอยราวแขวนผ้าและยังมีตัวซิงค์ไว้สำหรับงานซักล้างเล็กน้อยด้วยค่ะ ถัดมาเราเข้ามาดูด้านในตัวโถงลิฟต์นะคะคุณผู้ชมซึ่งการเข้าออกตัวโถงลิฟต์จะต้องใช้ตัวคีย์การ์ดนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านนั่นเองและสำหรับลิฟต์โดยสารของโครงการนี้จะติดตั้งมาให้ทั้งหมดหกตัวด้วยกันและมี service lift หนึ่งตัวไว้สำหรับขนของต่างๆแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูด้านบนนะคะที่พามาดูโซนด้านหลังอีกมุมนึงค่ะคุณผู้ชมซึ่งพื้นที่โซนด้านหลังตรงนี้เขาจะมีการแบ่งเป็นห้อง mail room นะคะซึ่งตัวห้องก็จะมีการแบ่งช่องไว้ให้ต่างๆตามเลขที่ห้องในนี้นะคะใครมาหยิบจดหมายต่างๆก็สามารถมาหยิบในนี้ได้เลยซึ่งด้านในเขาจะมีการเตรียม smart locker ไว้ให้ด้วยถึงหนึ่งร้อยสามช่องหลากหลายขนาดค่ะไว้ให้เราใช้งานฝากของต่างๆนะคะแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยและอีกหนึ่งฟังก์ชันที่กิ๊บคิดว่าคอนโดยุคใหม่เนี่ยควรจะต้องมีห้องนี้กันค่ะคือห้อง Grab and Go ค่ะซึ่งตัวห้องนี้เนี่ยเขามีการใส่ช่อง ยู วี Sterilizer มาให้ด้วยนะคะเป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับยุคใหม่มากๆเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้จะสั่ง Food Delivery มาทานกันนะคะในห้องก็จะมีตัวที่เป็นโซนเคาน์เตอร์ตรงนี้พี่ๆไรเดอร์ก็จะมาฝากอาหารไว้ตรงนี้นะคะส่วนใครที่เป็นลูกบ้านและอยากลงมารอรับก็จะมีเก้าอี้ไว้นั่งคอยและถ้าใครที่กังวลเรื่องเชื้อโรคจากภายนอกนะคะคุณผู้ชมเวลาที่เรารับของมาแล้วเนี่ยเขาจะมีตู้ ยู วี Sterilization ให้เราด้วยเป็นการฆ่าเชื้อโรควิธีใช้งานก็ง่ายๆค่ะเราแค่กดเปิดตู้เอาของของเราใส่เข้าไปปิดตู้แล้วรอหกสิบวินาทีนะคะตัว ยู วี ก็จะทำการฆ่าเชื้อบนพื้นผิววัสดุให้เราเรียบร้อยค่ะ สำหรับส่วนกลางของโครงการนี้เขาจะเตรียมมาให้ถึง ห้า ชั้นด้วยกันค่ะ ก็คือที่ชั้น หนึ่ง ชั้น เจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด และที่ชั้น Rooftop ค่ะ ซึ่งที่ชั้น หนึ่ง เราชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่ชั้น เจ็ด จะเป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะ ซึ่งเขาจะมีฟังก์ชันของสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ และที่เป็นไฮไลท์คือฟังก์ชันส่วนกลางที่ชั้นสูงนั่นเอง เราเริ่มกันที่ชั้น สามสิบเจ็ด นะคะ เข้ามาโซนแรกจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นไฮไลท์ของโครงการนี้เลยค่ะ นั่นคือ The Cloud Cathedral Club นั่นเอง เป็นพื้นที่โถงขนาดใหญ่ที่มีฝ้าเพดานสูงถึง หกจุดสาม เมตร ซึ่งภายในเขาจะมีการรวมฟังก์ชันไว้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งส่วนที่เป็น Co-Kitchen Sky Lounge Dining Area นะคะ สำหรับใครที่ต้องการจัดปาร์ตี้แบบส่วนตัว สามารถที่จะ Booking กับทางนิติได้เลย แล้วก็ปิดเป็น private ค่ะ จะเชิญเชฟส่วนตัวมาก็ได้ ซึ่งอุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาให้จะมีทั้งตัวเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่แบบนี้ เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจานครบเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำอาหารแบบจริงจังนะคะ ก็จะต้องมีการเตรียมเตาไฟฟ้ามาเพิ่มเองค่ะ ซึ่งพื้นที่ด้านในโซนนี้นะคะ คุณผู้ชมจะบอกว่ามีพื้นที่มุมนั่งให้หลากหลาย สามารถรองรับเพื่อนๆได้เป็น สิบ คนเลย ระหว่างทานอาหารไปก็สามารถที่จะชมวิวเมืองสวยๆไปด้วยได้ แต่ถ้าเกิดใครกลัวเพื่อนๆเบื่อนะคะ เขามีห้อง game room ไว้ให้ด้วยค่ะ ซึ่งภายในก็จะมีส่วนอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้นะคะ ก็คือตัว Air Hockey แล้วก็ตัว Table Soccer ให้เพื่อนๆได้เล่นแก้เบื่อกันค่ะ อีกโซนหนึ่งของตัวอาคารค่ะ เป็นโซนสำหรับคนชอบออกกำลังกาย ที่นี่จะแบ่งออกเป็นอีก สอง ห้องนะคะ จะมีห้องโยคะ ซึ่งเขามีการใส่ฟังก์ชันของโยคะฟลายมาให้ด้วย ใครที่เคยฝึกฝนมาแล้วนะคะ ก็สามารถมาเล่นเองที่คอนโดต่อได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากเล่นโยคะเฉยๆธรรมดานะคะ ก็สามารถมัดตัวผ้าขึ้นไปได้ค่ะ และอีกห้องคือฟิตเนสขนาดใหญ่ Sky Mega Gymnasium นะคะ ซึ่งห้องนี้ใหญ่มากและสามารถมองเห็นวิวของถนนบางนาตราดได้แบบเต็มๆตา เรียกว่าออกกำลังกายได้แบบไม่เบื่อเลยค่ะ ซึ่งภายในจะมีการจัดอุปกรณ์ไว้ให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจัดเต็มมาให้หลายเครื่อง Elliptical จักรยานไฟฟ้า ตัว Multi Machine ที่เราสามารถออกกำลังกายกล้ามเนื้อได้ครบทุกส่วน และที่สำคัญใครที่ชอบต่อยมวยอยากซ้อมมวยนะคะ นี่ค่ะ เขามีตัวสนามมวยแบบนี้ให้ด้วย ก็สามารถชวนเพื่อนหรือชวนแฟนเนี่ยมาเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ ออกมาจากห้องฟิตเนสเราเจอกับอีกหนึ่งไฮไลท์ของโครงการนี้นั่นก็คือตัวสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวสระที่นี่เขามีความยาวรวมเนี่ยถึง สี่สิบเอ็ด เมตร และเป็นสระที่เราสามารถมองเห็นวิวของห้าง Mega บางนาได้ด้วยนะคะ ซึ่งภายในตัวสระก็จะมีการแยกฟังก์ชันของสระเด็ก สระน้ำตื้นแล้วก็โซนจากุซซี่ไว้ให้ด้วยค่ะ ก็สามารถใช้งานกันได้ส่วนใครที่ชอบว่ายออกกำลังกาย โซน lap pool ที่นี่จะมีความยาวถึง ยี่สิบหก เมตรด้วยกัน มากกว่า half Olympic นะคะ เราก็สามารถว่ายออกกำลังกายได้เลย ส่วนพื้นที่ริมสระอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็น pool terrace กว้างๆ ยาวตามแนวสระไปเลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีลง sunbed ไว้ให้หลายๆมุม เราก็สามารถมาจับจองนั่งพักผ่อนกันได้ ส่วนพื้นที่ริมสระก็จะมีพื้นที่สวนหย่อมอีกจุดหนึ่งให้เราได้นั่งพักผ่อนกัน และใครที่ออกกำลังกายว่ายน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาจะมีห้องน้ำไว้ให้ใช้งาน เป็นห้องน้ำแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำสำหรับ Disable รวมไปถึงมีห้องอาบน้ำและล็อกเกอร์ไว้ให้ใช้งานครบเรียบร้อยค่ะ ขึ้นมาต่อกันที่ชั้น สามสิบแปด ค่ะ ตรงนี้เราเดินขึ้นบันไดตัว Spiral Stair มานะคะ สำหรับชั้น สามสิบแปด โซนแรกนะคะ จะเป็นพื้นที่โถงที่เราสามารถมองลงไปเชื่อมต่อกับ The Cloud Cathedral Club ได้ด้วยค่ะ เป็นฟังก์ชันของ Sky Forum หรือ Meeting Room ขนาดใหญ่นั่นเอง เขาทำมาให้แบบจริงจังเลยค่ะ คุณผู้ชม สำหรับคนที่ต้องการใช้พื้นที่ประชุมนะคะ ก็จะมีทั้งโต๊ะขนาดใหญ่นั่งได้หลายที่นั่ง และมีจอ present งานด้วย สำหรับใครที่อยากจะใช้ห้องนี้เป็นห้องปิดแบบจริงจัง ก็สามารถ Booking กับทางนิติบุคคลก่อนได้ค่ะ มาที่อีกโซนหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเป็น Cinema Studio หรือเป็น Theater Room นั่นเองค่ะ ภายในก็จะเป็นห้องดูหนังแบบจริงจังเลยนะคะ จะมีหน้าจอขนาดใหญ่และมีโซฟานุ่มๆไว้ให้เรานั่ง สำหรับการใช้งานห้องนี้จะต้องจองกับนิติบุคคลก่อนค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชัน ซึ่งโดยส่วนตัวเป็นฟังก์ชันที่ชอบมากที่สุดนะคะ คุณผู้ชมคือห้อง Co-Creative and Tutoring Room ห้องนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนห้อง Co-working Space ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าใครที่นั่งทำงานในห้องแล้วเบื่อก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ห้องนี้ได้ ก็จะมีมุมไว้ให้นั่งพักผ่อนหลายๆมุม และยังสามารถมองเห็นวิวเมืองโดยรอบได้ด้วย และสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆ เขายังมีการกั้นเป็น pod ไว้ให้อีก ห้าถึงหก pod นะคะ ตรงนี้สามารถตอบโจทย์คนอยู่อาศัยได้แน่นอนค่ะ เราทำงานเหนื่อยๆเสร็จแล้วนะคะ ก็อยากจะพักผ่อนสายตาเดินออกมาอีกหน่อยค่ะ จะมีพื้นที่เดินเล่นตรงนี้ดีไซน์ออกมาเป็นโถงทางเดิน และมีมุมไว้ให้เรานั่งพักผ่อนจัดเป็นสวนหย่อมขนาดย่อมๆค่ะ ซึ่งตัวมุมนี้เราสามารถที่จะมองเห็นวิวของห้าง Mega บางนา และด้านล่างก็ยังเห็นวิวของตัวสระว่ายน้ำด้วย แต่ถ้าใครที่อยากได้วิวที่สูงกว่านี้ก็สามารถเดินบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้ค่ะ จะเป็น Rooftop Greenscape จัดเป็นพื้นที่สวนหย่อมให้เราได้นั่งเล่นพักผ่อน และชมวิวเมืองสวยๆไปด้วยเลยค่ะ สำหรับห้องที่นี่จะมีหลากหลาย layout ให้เราเลือกค่ะ โดยหลักๆจะมีทั้งหมด ห้า ไซส์ คือ สตูดิโอขนาด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตารางเมตร One Bedroom ขนาด ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ ตารางเมตร One Bedroom Plus ขนาด สามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่ ตารางเมตร Two Bedroom ขนาด สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ตารางเมตร และแบบ Two Bedroom Plus ขนาด หกสิบหก ตารางเมตรค่ะ แต่ในปัจจุบันบางแบบก็ได้โซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในปัจจุบันจะเหลือห้องสตูดิโอและ One Bedroom ค่ะ กิ๊กจะขอเล่าให้ฟังในเรื่องของการตกแต่งห้องตัวอย่างของที่นี่นะคะคุณผู้ชม คือถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูห้องตัวอย่างที่เนี่ยเขาก็จะพาชมห้องทั้งสามแบบเลยนะคะ ซึ่งการตกแต่งของห้องตัวอย่างเขาก็จะมีคอนเซปต์ในการออกแบบที่สามารถที่จะสื่อถึงบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลได้ค่ะ นั่นก็คือคอนเซปต์ introvert ambivert และ extrovert นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาต้องการจะสื่อถึงว่า layout ที่เขาออกแบบมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็สามารถที่จะตกแต่งเพื่อให้ fit in กับบุคลิกภาพของคนนั้นๆได้ค่ะ สำหรับห้องตัวอย่างวันนี้ที่เราจะพาชม เราจะพาชม สอง แบบนะคะ คือแบบห้องสำหรับ ambivert และแบบห้องของ introvert นั่นเองค่ะ ห้องแรกตอนนี้เรายืนอยู่ที่ห้อง one bedroom ขนาดประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตร การตกแต่งและโทนสีจะเป็นโทนสีสำหรับ ambivert นะคะ ซึ่งก็จะมีความรักความเป็นส่วนตัว แต่ก็ยังมีความสนุกสนานและสดใสนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในตัวห้องแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับสเปคมาตรฐานทุกห้อง จะมีการติดตั้งตัว Digital Door Lock มาให้ที่สามารถใช้งานได้ทั้ง Finger Scan Password Key Card แล้วก็กุญแจค่ะ เข้ามาด้านในตัวห้องพื้นที่โซนแรกนะคะ จะเป็นโซน living area และส่วนครัว รวมไปถึงส่วนทานอาหาร ซึ่งต้องบอกว่าที่เนี่ยค่ะ ตัวห้องพักเขาจะให้เป็นแบบ fully furnished นั่นก็คือมีการตกแต่งทั้งเฟอร์นิเจอร์ built in และมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาให้แล้วเกือบครบเลยนั่นเองค่ะ เราแค่ตกแต่งและซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนนะคะ ให้เข้ากับบุคลิกของเราก็พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะสำหรับพื้นที่โซนแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องครัว ทางโครงการจะมีติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวมาให้ครบชุดแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสีของเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาจะเป็นแบบมาตรฐานของทางโครงการนะคะ ห้องตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งโทนสีให้เข้ากับคอนเซปต์ในแต่ละห้องนั่นเองค่ะสำหรับวัสดุมาตรฐานที่เขาติดตั้งมาให้นะคะ ตัวท็อปครัวจะได้เป็นหินอ่อนสังเคราะห์ มีซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าขนาด สอง หัว และได้เป็นเครื่องดูดควันยี่ห้อเทก้ามาด้วย ซึ่งที่นี่เขาใช้เครื่องดูดควันที่เป็นระบบดูดออกนอกอาคารนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีประสิทธิภาพที่ช่วยกำจัดกลิ่นได้ดีกว่าแบบที่หมุนเวียนอยู่ภายในตัวอาคารค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะมีเป็นช่องสำหรับวางเตาไมโครเวฟมาให้แล้วเรียบร้อย และด้านหลังของตัวเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งตัว backsplash มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เวลาเราทำครัวต่างๆ มีคราบมันกระเด็นไปติดก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ส่วนพื้นที่ฝั่งหนึ่งทางโครงการเขาก็มี built-in ตัว shoes cabinet หรือว่าตู้รองเท้าแบบนี้มาให้เลยค่ะ ความสูงตั้งแต่พื้นจรดฝ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบเต็มพื้นที่สำหรับตู้นี้ก็สามารถจุรองเท้าได้ประมาณ แปดถึงสิบ คู่ค่ะ ด้านบนเก็บของเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะทำเป็นช่องไว้ให้แบบนี้ ไว้วางของเล็กๆน้อยๆอย่างพวกกุญแจหรือซองจดหมายต่างๆ ก่อนออกจากห้องก็สามารถหยิบตรงนี้ได้เลยค่ะ ติดกับพื้นที่โซนครัวตรงนี้ทางโครงการเขาก็จะให้เป็นโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ สอง ที่นั่งมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีขนาดกำลังดีนะคะ พอเหมาะกับห้องสามารถใช้งานได้สะดวก และพอเราเข้ามาที่โซนด้านในสุดจะเป็นพื้นที่โซน living ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโซนนี้สิ่งที่เขาให้มาจะมีโซฟาขนาดประมาณ สองถึงสาม ที่นั่งจะเป็นไซส์นี้เลยแต่สีจะต่างออกไป มี Coffee Table และมีชั้นวางทีวีมาให้ครบเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีระยะดูทีวีที่ค่อนข้างกำลังดีค่ะ สามารถเดินผ่านได้สะดวก ส่วนความสูงฝ้าเพดานของตัวห้องจะอยู่ที่ สองจุดห้าห้า เมตร และพื้นปูด้วยลามิเนตลายไม้สีอ่อนค่ะ สำหรับตัวห้องนี้นะคะ พื้นที่ living area เนี่ยเขาจะอยู่ติดกับระเบียงภายนอกด้วย ตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบใช้ชีวิตพักผ่อนอยู่ในโซนห้องนั่งเล่น แล้วก็อยากได้ความโปร่งสบายนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดเชื่อมระเบียงภายนอกได้เลย ซึ่งพื้นที่ระเบียงภายนอกเนี่ยพอเราติดตั้งตัวคอมเพรสเซอร์แอร์แบบลอยตัวแล้ว พื้นที่ด้านล่าง เราก็สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าฝาบนได้ แล้วก็ด้านข้างยังมีพื้นที่ให้เราวางราวตากผ้าได้ด้วยค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของห้องนอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขาก็จะมีการกั้นไว้ให้แบบเป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะได้ประตูบานทึบกั้นปิดแบบนี้ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของห้องที่นี่นะคะ คือเขาจะมีการติดตั้งหน้าต่างบานใหญ่มาให้ ห้องนอนห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ ทำให้ห้องดูมีความโปร่งสบายมากขึ้น ส่วนเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานที่ให้มาในส่วนห้องนอนจะมีฐานเตียงขนาด Queen Size และได้ตู้เสื้อผ้าแบบ Built-in ค่ะ ซึ่งจากขนาด sizing ของตัวห้องเนี่ยหลังจากที่วางฐานเตียงลงไปแล้ว เราจะเห็นว่ามีพื้นที่เหลือข้างเตียงนะคะ ที่เราสามารถวางโต๊ะหัวเตียงได้ ส่วนพื้นที่แต่งตัวตรงนี้คุณผู้ชมสามารถติดตั้งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มได้ค่ะ และสำหรับใครที่ชอบพื้นที่โล่งๆก็อาจจะเปิดโล่งไว้ก็ได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะได้ห้องแต่งตัวที่เป็นสัดส่วนนิดนึง ทางโครงการเขาทำมาให้ดูเป็นไอเดียค่ะ ว่าเราสามารถที่จะกั้นม่านแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดช่วงไหนอยากให้ห้องดูโปร่งก็เปิดไว้แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับห้องน้ำของห้องนี้นะคะ ก็จะอยู่ภายในห้องนอนเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งภายในตัวห้องน้ำก็จะมีพื้นที่แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อยขนาดค่อนข้างกว้างเลย สุขภัณฑ์หลักๆที่นี่ใช้เป็นของ Kohler และยี่ห้อน้ำนะคะ ซึ่งเขาจะมีติดตั้งให้ครบเลย ทั้งตัวอ่างล้างมือพร้อมพื้นที่เก็บของใต้อ่าง กระจกเงาบานใหญ่ โถสุขภัณฑ์แบบ Duo Flush พร้อมสายชำระและที่วางกระดาษชำระ และพื้นที่ด้านข้างตัวโถสุขภัณฑ์เขาจะมีทำชั้นวางของไว้ให้ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดใครมีตะกร้าขนาดกำลังพอดีก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้ ใช้เก็บพวกผ้าใช้แล้วหรือผ้าขนหนูสำรองนะคะ ส่วนด้านในโซนห้องอาบน้ำเนี่ยถ้าเกิดใครอยากติดตั้งเป็นฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งเองได้ไม่ยาก ภายในติดตั้งตัวฝักบัวแบบ Rain Shower พร้อมเดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อย ส่วนการระบายอากาศภายในตัวห้องน้ำเขาจะใช้เป็นตัวพัดลมดูดอากาศค่ะ พามาดูห้องตัวอย่างแบบที่สองค่ะสำหรับห้อง type นี้เนี่ยมีขนาด สามสิบ ตารางเมตรนะคะ โดยการตกแต่งห้องนี้เขาตกแต่งมาให้เป็น character ของคนที่มีบุคลิก introvert ค่ะ ซึ่งจะเลือกใช้โทนสีเข้มขึ้นให้ดูบุคลิกที่ดูมีมาดขรึมสงบและดูเท่มากขึ้นค่ะสำหรับฟังก์ชันโซนแรกเข้ามาจะเจอกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นก่อนเลยนะคะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เขามีให้มาจะมีโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่งแบบมาตรฐาน Shoes Cabinet ติดตั้งมาให้แบบมาตรฐานนะคะ พวกหน้าบานจะไม่ได้มีกระจกเงาแบบนี้ ตัวชั้นวางทีวีก็มีมาให้แล้ว และถ้าใครอยากจะได้พื้นที่เก็บของมากขึ้น ก็สามารถติดชั้นวางเหนือทีวีแบบนี้ได้เลยค่ะ ขยับเข้ามาด้านในนะคะ เป็นพื้นที่ของห้องทานอาหาร ซึ่งมุมนี้ทางโครงการจะให้โต๊ะแบบสองที่นั่งมาแล้ว ระยะการใช้งานดูกำลังดีเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลื่อนเก้าอี้เข้าออกได้สะดวก ส่วนพื้นที่อีกมุมนึงตรงนี้ของจริงจะเป็นพื้นที่โล่งๆ ทางโครงการเขาทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราสามารถทำเป็นราวแขวนเสื้อสูทหรือว่าของที่เราจะหยิบแต่งตัวประมาณนี้ได้ หรือถ้าใครที่ต้องการพื้นที่เก็บของมากขึ้นก็สามารถ built in เป็นตู้เก็บของเพิ่มได้นะคะ เชื่อมต่อเข้ามาจากโซนของ living area เป็นส่วนของห้องครัวสำหรับ layout ห้องนี้จะได้ครัวแบบปิดนะคะ เพราะฉะนั้นจะช่วยกันกลิ่นอาหารต่างๆ ไม่ให้เข้าในส่วนของ living area ได้ ซึ่งการเลือกใช้ประตูกั้นเนี่ยเขาเลือกเป็นประตูบานสไลด์กระจกใสแบบนี้ทำให้ในส่วนของ living ยังคงได้รับแสงธรรมชาติจากระเบียงด้านนอกค่ะ ซึ่งพื้นที่ตัวครัวเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับระเบียงข้อดีก็คือสามารถที่จะทำอาหารกลิ่นแรงได้ เพราะนอกจากจะมีตัวฮูดที่ช่วยดูดอากาศออกไปแล้ว ก็ยังสามารถเปิดประตูระเบียงที่ช่วยระบายอากาศได้ดีมากขึ้น สำหรับ layout ของตัวห้องครัวเนี่ย ห้องนี้เขาจะติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวมาให้สองฝั่งแยกกันค่ะ ฝั่งนี้จะติดตั้งเป็นเตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีพื้นที่เตรียมอาหารด้านข้างค่ะ ส่วนพื้นที่ระเบียงของตัวห้องนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับห้องที่แล้วเลย เราสามารถวางเครื่องซักผ้าฝาบนและราวตากผ้าได้ค่ะ พาเข้ามาดูในส่วนของห้องนอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวห้องก็จะมีการกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนแบบนี้เช่นเคยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่ให้มาในห้องจะมีตัวฐานเตียงนะคะ ซึ่งฐานเตียงของทุกห้องเขาจะมีลิ้นชักด้านล่างมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยบริหารพื้นที่ในห้องคอนโดได้ดีมากขึ้น มีพื้นที่เก็บของมากขึ้นนั่นเองสำหรับห้อง type นี้ที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น เราจะเห็นเลยว่าพื้นที่ในห้องนอนเนี่ยเราสามารถบริหารได้มากขึ้นค่ะ อย่างในพื้นที่โซนตู้เสื้อผ้าตรงนี้ใครอยากจะกั้นพื้นที่โดยการติดตั้งเป็นชั้นวางของแบบนี้ ก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของเพิ่มได้ อาจจะวางเป็นพวกของ accessory ต่างๆนะคะ หรือถ้าใครอยากเปิดโล่งไว้ก็ได้เช่นกัน แต่แบบนี้กิ๊บมองว่ามีพื้นที่เก็บของเยอะขึ้นก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ห้องน้ำจะอยู่ติดกับพื้นที่โซนห้องนอนด้านใน โดยห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะให้เป็นแบบมาตรฐานนะคะ เหมือนห้องที่แล้ว มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อย พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์มาตรฐานค่ะ สำหรับตัวโครงการ nue Mega Plus Bangna นะคะคุณผู้ชมเป็นโครงการสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดในย่านบางนาตราดค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในย่านนี้ในช่วงหลังมีโครงการคอนโดใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ แต่ไม่มีโครงการไหนที่อยู่ติดกับห้าง Mega บางนาเท่าโครงการนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งทำให้ตัวโครงการนี้มีความสะดวกครบรอบด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องการกินอยู่ใช้ชีวิตประจำวันช้อปปิ้งต่างๆ หรือแม้แต่การเดินทางเข้าออกตัวเมือง เพราะว่าตัวโครงการอยู่ติดถนนเส้นทางหลัก และก็ยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนด้วยค่ะ นอกจากศักยภาพของตัวทำเลแล้วนะคะสำหรับห้องพักของโครงการนี้ยังมีการจัดฟังก์ชันมาได้ลงตัวแล้วก็หลากหลาย ที่สำคัญคือเขาจะให้เป็นแพ็กเกจ fully furnished คือจะมีการตกแต่งมาให้ครบแล้วเราตกแต่งเพิ่มตามสไตล์ของเราอีกนิดหน่อยก็พร้อมเข้าอยู่ค่ะ หรือว่าแล้วแต่แต่ละช่วงของโปรโมชั่นโครงการนะคะเราก็สามารถสอบถามได้บางช่วงเขาจะมีฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีฟรีตกแต่งในห้องเพิ่มเติมค่ะ นอกจากห้องพักและที่นี่ยังมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะมีการจัดฟังก์ชันมาให้หลากหลาย ครบรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อน ออกกำลังกาย activity ต่างๆ และมีพื้นที่นั่งทำงาน พื้นที่พักผ่อนอยู่ในโครงการให้เลือกมากมายหลากหลายเลย รวมไปถึงยังมีการใส่เทคโนโลยีกับฟังก์ชันใหม่ๆ มาให้ เพื่อให้ตอบโจทย์กับคนยุคใหม่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญที่นี่มีราคาเริ่มต้นน่ารักมากๆค่ะ เริ่มที่ สองจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้นเอง ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่น่าสนใจทั้งคนที่มองหาคอนโดไว้อยู่อาศัยเอง หรือนักลงทุนที่มองหาการลงทุนคอนโดปล่อยเช่า เพราะว่าที่โครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีกลุ่มผู้อยู่อาศัยหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในย่านนี้ หรือบุคลากรจากสุวรรณภูมิค่ะ โดยราคาเริ่มต้นของที่นี่อย่างที่แจ้งไปค่ะ เริ่มที่ สองจุดสี่ ล้านบาท ค่าส่วนกลาง ห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมห้องตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าอยากจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ นิว เมกา พลัส บางนา ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอนโดน่าอยู่ Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ CONDONAYOO ดอท คอม Facebook CONDONAYOO ดอท เอฟ ซี และ TikTok คอนโดน่าอยู่สามารถ search ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้อิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ